โอเล่ซุปเปอร์สตรอเบอรี่ใหม่ ลูกอมวิตามินซีสูง
Breaking Now 10 นาฬิกากับสุดารัตน์ค่ะ ทางด้านของรัฐบาลเองค่ะก็พร้อมแถลงนโยบายในวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ ซึ่งในขณะที่เย็นนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีเองค่ะก็มีนัดสรุปรายละเอียดอีกครั้ง รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลบอกว่ารัฐบาลมีความพร้อมเต็มที่ในการแถลงนโยบายต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.ในวันพรุ่งนี้ 12 กันยายน โดยทุกกระทรวงกำลังตรวจทานร่างนโยบายให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดตามกรอบรถแมพ3ขั้น ในขณะที่เย็นวันนี้จะมีการประชุมภายในเพื่อสรุปรายละเอียดอีกครั้ง โดยยืนยันว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้แถลงเนื้อหานโยบายทั้งหมดด้วยตนเอง แต่หากรัฐมนตรีคนใดมีข้อมูลจะชี้แจงเสริมก็สามารถทำได้ ทางด้านยูเครนเองค่ะก็เผยนะคะว่ารัสเซียตอนนี้เตรียมถอนกำลังส่วนใหญ่แล้วค่ะ ประธานาธิบดีเปโตรโปโรเชนโกของยูเครนเผยเมื่อวันพุธที่ 10 กันยายนค่ะว่ารัสเซียถอนทหารส่วนใหญ่ออกจากยูเครนแล้วเพิ่มความหวังว่าแผนสันติภาพที่กำลังขับเคลื่อนอยู่ขณะนี้เริ่มมีความคืบหน้าเพื่อยุติความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมานานกว่า 5 เดือนและฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า 3,000 ราย นอกจากนี้ในคำกล่าวผ่านสถานีโทรทัศน์นายโปโรเชนโกแสดงท่าทีขอผูกไมตรีกับฝ่ายกบฏโดยบอกว่าสัปดาห์หน้าจะเสนอร่างกฎหมายฉบับหนึ่งที่มอบสถานะพิเศษแก่บางพื้นที่ในจังหวัดโดเนตและลูฮันส์ทางภาคตะวันออกของยูเครนที่เวลานี้อยู่ภายใต้การควบคุมของพวกแบ่งแยกดินแดนค่ะ พบกับ Breaking Now อีกครั้งในเวลา 11 นาฬิกาค่ะ